สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr. Rio Review 2020 ครับ วันนี้เราก็มากับ TOYLAXY ครับ ก็เป็นค่ายโดยคนไทยนะครับนะ งาน Handmade นะครับ Handcraft นะ Unique เลยนะครับผม กล่องนี้จะบอกว่าไม่ใช่เล็กๆครับ ใหญ่ วันนี้มาเล่นของใหญ่ครับ ใหญ่มากแล้วก็เป็นของที่บอกตรงๆเลยว่า มีราคาที่สุด นับตั้งแต่ผมสะสมของมาเลย ก็ตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันนะว่าจะซื้อจัดมาดีไหม แต่ว่าด้วยความที่ว่าอยากได้ครับเนาะ <laughs> ความอยากได้ล้วนๆมันจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ ก็จัดไป เดี๋ยวก่อนถ้าสังเกตนะครับจะมีมุมนะครับ มุมเป็นพลาสติกกันกระแทกมุมให้ด้วยต้องแกะมุมก่อนทำไมแกะมันออกมา มันก็คือทะเดนทะเดนทะเดนตาชมพูมาเชียวฮะ มีการ์ดมาให้ด้วย มาดูกันดีกว่าครับว่าการ์ดนี่คืออะไร Lion House โอ้เป็นซีลปิด นี่ก็ซีลปิดครับ แหมลุ้น จริงนะจะแกะชมพูหรือดำก่อนดี ชมพูก่อนครับ ปิดหัวใจมาแล้วก็ตัดใจ ความจริงอยากค่อยๆลอกจัง แต่ว่าช่างมันเถอะตัดใจแล้ว คืออะไรอ่ะจริงนะ ตื่นเต้น อ๋อ โอเค เห็นไหมครับ ไมค์อันนี้คือไมโครโฟนครับ ไมโครโฟน เอาเป็นว่าผมรู้แล้วน่าจะเป็นอะไร ยังไม่บอกดีกว่า ลองแกะ อันดำนี่ดุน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 ทะดับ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  ใบ certificate นะครับผม เฌอปรางครับเฌอปรางดูใกล้ๆนะครับ ก็ ทำมา 999 ครับ ได้หมายเลข 306 ความจริงได้หมายเลข 48 นะ จะเยี่ยมเลย แต่ว่ามันก็นี่แสดงว่าก็ ขายมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม นี่ใบ certificate หมายเลข 306 ครับผม run number มา ก็ เปิดถึงขนาดนี้ก็น่าจะรู้เนาะ ว่าจะเป็นโมเดลน้องเฌอปรางของเรานั่นเองนะครับ สังเกตดีๆครับ ที่แก้มครับตอนนั้นของน้องยังมีอยู่นะครับผม ดูซองชมพูนี่ดีกว่าทริป สีสันสดใสเลยกันทีเดียว นี่เขียน บอกขอบคุณเลยนะครับ จะเฌอปรางนะมีลายทรงลายเซ็นอะไร อย่า ก็ออกตัวก่อนนะผมก็ไม่ได้เป็น แฟน BNK เลยนะแต่ว่าเห็นแล้วว่า ชื่นชอบนะครับ ก็เลยจัดมาสักหน่อยนะครับ อย่าลืมครับขนาดนี้ก็คือนะมากกว่า 30 เซนแน่นอนฮะ เอาละเก็บไว้ก่อน โหเดี๋ยวนะ เราจะยกขึ้นมายังไง ยกขึ้นมายังไง ยกขึ้นมายังไง ขึ้นมายังไง ขออนุญาตเอากล่องนี้ออก มาครับ BNK48 คือตอนซื้อก็คิดหนักกันนะว่าอันนี้คือ จะเป็น โมเดลที่แพงที่สุด มีคุณค่าที่สุด เท่าที่ผมเคยมีมาก่อนเลยนะ ก็จะมีบอกนะครับว่าคืออะไรยังไงนะครับผม นะ Produce Product Lead Character Design Master Paint Package and Graphic นะครับดูรอบกล่องข้างๆก่อนก็ได้ คลิกให้ดูทุกข้างนะครับผม ก้นไม่มีอะไร โอ้โห ทะดัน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  ค่อยๆเปิดเหลือเกิน มันเปิดตัวเนาะ Stage ที่พอแพ็กเกจมา เอ๊ะเราควรจะยกออกมาดีไหม หรือว่าเราควรจะแกะจากในกล่องนี่ดี ก็ยกออกมาแล้วกัน เป็นเฌอปรางหมายเลข306ของเรา สายแกะครับสายรัด วับ มีอะไรกันบ้างนะ มีส่วนนี้ ส่วนฐาน เอาเป็นว่าเราส่วนฐานก่อนเลยดีกว่า ความกว้างส่วนฐานนะครับผม ประมาณ 20 เซนโดยประมาณ น้ำหนัก พอควรเลยเนาะ เป็นสเกล 1:6 ครับผม น้ำหนักโดยรวมคือว่ากี่กิโลวะจำไม่ได้ เป็นตัว stage นะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ตอนที่เปิดตัวที่งานอะไรนะ สักอย่าง Japan Expo เป็นลำโพงนะครับผม เป็น stage เนาะ รายละเอียดนะครับ ดูใช้ได้เลย ด้านล่างจะมีบอก run number 306 ตัวเลขนี่ช่วยเขียน อันนิดนึงนะ แต่ก็เป็นลายมือเขียนนะครับ ไม่รู้ Adult collectible not intended for children <laughs> โอเค ลำโพงเหรอ รายละเอียด ถ้าใช้ดูดีๆครับดูหน่อยนะ นี่เป็น คือ เป็นลำโพงเลยนะครับ คือทำเหมือนกับมันแบบ อะไรอะ ลำโพงอะที่มันเป็นตะข่ายตะข่ายอะ โอเค นี่คือฐานของ น้องเฌอปรางเรา เอาอะไรต่อดีอะ ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> นี่ก็ได้เศษด้านหลัง เศษด้านหลังของน้องเขาครับ นะเป็นไฟนะเป็นไฟส่องมา ด้านหลังเป็นฉาก ที่1 เดือน 9 ปี 2017 นะครับผม ฉากด้านหลัง เฮ้ย เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กดูดครับโอ้ยอ่ะ โอ้โห เอ๊ะน้องต่ออะไรต่อดี ไม่จะต่อตัวน้องเลยดี นี่ก่อนนะนี่อะไรอ๋อ คือถึงแม้ว่าจะดูตัว product finish product แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยัง ดูแล้วจริงสวยนะ เป็นนกกระดาษนะครับผมนกกระดาษเป็นดนตรี บรรเลงนี่ก็ทำเป็นใสๆนะครับ หรือว่าเราเอาน้องลงเลยดีกว่าแล้วค่อยลงรายละเอียดไหม มีอะไรอีกนั่นนะคิดว่าน่าจะเป็นพวกลำโพง พ็อปเสริมเหรอ เอาเป็นว่าเรามาดูที่เมนเลยดีกว่า น้องเฌอปรางของเรา ทะแดง จริงนะครับรายละเอียดคมชัดมากครับแม้แต่ไฝใต้ตาเนี่ยครับเดี๋ยวดู ซูมได้ไหมวะ นี่ฮะ ดูแววตา detail ฟันครับแน่มีไฝใต้ตานะครับ ผม เสื้อผ้าครับนี่โบน้องก็ทำเป็นนูนมานะครับ กระดุมลง คือเป็นรายละเอียดที่ลง ได้ผมว่าละเอียดเลยแหละ กิ๊บติดผมนะครับนับเหตุการณ์ตอนนั้น รองเท้านะครับลายกระโปรง ขออนุญาตนิดหนึ่งครับมีซับในน้องครับเซฟน้องไว้ ขออนุญาตไม่ส่องไปลึกไปกว่านี้นะครับมันจะดูไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีของเรานะครับ รองเท้า นี่เป็นการลงรายละเอียดโอ้โห ถึงแม้ว่าผมก็เอาจริงนะไม่ออกตัวไม่ใช่คนที่จะเล่นพวกโมเดลอะไรนี้ แต่ผมว่าขออภัยครับงานดีนะงานดี น้อง
นี่เดี๋ยวนะ มันก็ต้องลงไปสุดสิ ใช่ไหม
นะ ประมาณนี้ไหม แล้วนี้ล่ะ
ถ้าให้เดานั่นจะอยู่ตรงนี้ อันนี้นะ หรือเปล่าวะ เอ๊ะ ไม่น่าใช่ละ
อยู่ไหนวะ <laughs> ไว้ก่อน ลองแกะส่วนอื่นก็จะเป็นตัวลำโพง เอาเป็นว่าเอาไมโครโฟนให้น้องก่อนไหมเดี๋ยวก่อนดีกว่า ไมโครโฟนชิ้นจิ๋ว อะไรต่ออะไรแล้วอันนี้ เสียบยังไงอ่ะ
อันนี้ลงไปแล้วแหละ
ข้างหน้านี่อะไรอ่ะ ข้างหน้านั่นอะไรเหรอ นั่นสิ อะไรนะ ดูอันอื่นก่อนก็ได้ว่ามีอะไรมั่ง จะได้ว่ากันทีเดียว เป็นดอกไม้ จริงผมว่านี่น่าจะเป็นวัสดุโปร่งแสง ถ้าเราจัดแสงหน่อยมันก็จะดีนะ แล้วอันนี้มันอยู่ไหนอะ เสียบตรงนี้เหรอ หรือเปล่า วางไว้ก่อน <laughs> อะไรเสียบตรงไหนมั้งอะ มีคู่มือบอกไหม ไม่มี ก็ เดาๆแล้วกันเนาะ ความจริงมันก็มีรูปที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน นี่เป็นรูปหัวใจนะรูปดอกไม้รูปหัวใจ ลงสีให้เป็นแบบโปร่งใสนะครับโปร่งแสงนะ โอเคเลย มีอะไรอีก นี่อันใหญ่ จะเป็นรูปหัวใจหัวใจหนึ่งนะสีเหลืองนะครับผม มันมีตรงนี้ มันน่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่แฮะ นี่รู้สึกว่า prop เรา prop ไปไว้ตรงไหนก็ดีนะ อันนี้ ดอกไม้ครับ เฮ้ว่าแต่ prop พวกนี้มันต้องอยู่ตรงไหนอะ อยู่ข้างลำโพงเหรอไม่น่าจะใช่ ตัวรูป product มัน อันเนี้ย น่าจะเป็นลำโพงตรงนี้เพราะมันมีรูให้ใส่ เป็นแม่เหล็กของมัน เอ๊ะทำไมไม่เข้ารูอยู่ด้านนี้ อ๋อเป็นแม่เหล็กของมันนะก็จะดูดเข้าไปเลย อันนี้ล่ะ ก็จะต้องดูนะครับนะมีตรงนี้ ของมัน น่ะดูดเข้าไปแล้ว คำถามคือไอ้สองอันนี้ มันอยู่ยังไง โอเค ผมก็จะเดาได้แล้วมีข้างบนนี่ อันนั้นจะเป็นอันข้างบนนี่ไหม อ๋อใช่เฉย แต่ว่ามันจะเป็นหัวใจด้วยกันเลยเหรอ หัวใจอยู่ด้านเดียวกัน เรียกคนละด้านครับ เอาจริงคือแล้วแต่เราจัดเนาะ เราจะหัวใจอยู่ด้านเดียวกับหัวใจดอกไม้อะไรเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นแหละ เราจะสลับข้าง สมมติถ้าเราสลับข้าง รู้สึกอันนี้ไม่แน่นนะ อันหัวใจนี่ เหมือนไม่ค่อยดูดไงไม่รู้เลย ด้านหัวใจด้านนี้ มันหลวมอ่ะ ทั้งที่ด้านนี้แน่น ก็รวมๆไปนะครับ ด้านนี้เนาะ ดูละ อันเนี้ยก็น่าจะมาพันอยู่ประมาณนี้ ขออนุญาตนี้ออกก่อน ไม่ติดยังไงนะ ว่าเราจะต้องติดก่อน ขออนุญาตน้อง อย่าน้องออกก่อนนิดนึง มา โอ้โห อย่างนี้เหรอ ด้านนี้มันรวม ครับ อ่าฮะ เรียบร้อย คลาสสิก น้องๆลงทีหลัง ที่สำคัญคือขาดไม่ได้ครับ ใหม่ สำหรับนักร้องอะเนาะ ไมโครโฟน แล้วก็จะมาดูกัน โอ้โห ขอโทษครับดูไมค์ ดูรายละเอียดไมค์ดิ เดี๋ยวก่อนนะ ดูรายละเอียดไมโครโฟนสิครับท่าน คือแบบ เฮ้ ไม่ล็อกอะ เนี่ย ชัดมาก รายละเอียดดีสุด สุดยอดนะ น้องเชอร์ไม่ไป สำเร็จเรียบร้อยครับ น้องเฌอปรางของเรา รายละเอียด detail โอ้โห จะบอกว่ารายละเอียดดีมากครับผม ดอกไม้ นะมี นกกระดาษ มีหนัง ตัวโน้ตนะครับ เป็นอะไรที่ดีอ่ะจริงสวยงามสวยงาม น้องเชอของเรา เดี๋ยวขออนุญาตหมุนด้านข้าง ดีนะละเอียด ลงละเอียดได้ดีมาก โอ้โห ได้ คือจริงๆนะตอนผมดู ที่เขาโปรโมท สินค้าขายเนี่ย ผมก็ว่าโอเคเลยอะ ผมชอบในการลงรายละเอียดนะครับว่า มัน คือดีงามอะนะทำออกมาด้านหน้า ทรงคุณค่าครับ ถ้าเป็นแฟนๆก็ ผมว่าน่าจะชอบนะ ถ้าเป็นแฟนๆนะครับ ตัวผมเองไม่ใช่แฟน เอาออกบอกตามตรงเลยไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดไหน แต่ผมว่า สวยงามครับ เป็นภาพน้องที่สวยงามเลย ลงรายละเอียดได้ดีฮะ สื่อถึงอารมณ์ครับ ความสนุกความสุขณตอนนั้นเนาะ หนักกี่โลวะ หนักหลายโลอยู่แหละ นี่ มันดูดีกว่าว่าไอ้ฐานรองของผมเนี่ย มันจะรองรับน้ำหนักน้องเชอ ของเราได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยว ไม่ใช่ นั่นมันชิงร้อนชิงร้อน ฮึบ เดี๋ยวกันนะ ขอขยับมุม ขยายมุมกล้องออกมา ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเนาะ ฮึบ ประมาณนี้ไหม วิ่ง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  โอเค ประมาณนี้ ลองดูซิว่ามันจะหมุน ได้ไหม ลอง เฮ้ย ได้เว้ย เนี่ยน้องเชอนี่กี่โลวะ ก็ถือว่าน้องเชอหนักนะครับ ไม่ใช่เบาๆนะ ฐานก็ยังหมุนได้ เจียบไปเลย แจ่มๆมาก ถ้าฉากหลังนี่ วางรูปนี้เป็นฉากหลังด้วย อียา <laughs> คืองามครับงดงาม บอกคำเดียวครับงดงาม แต่ว่าราคาก็งดงามเหมือนกันครับ ของนี้ของพรีเมียมครับที่ลิขสิทธิ์แท้นะครับนะ ติดตามได้เลยครับของ TOYLAXY นะครับผมสนใจไปหน้าร้านหรือจะสั่งซื้อ จะส่งไปรษณีย์นะครับถ้าเป็นราคาจะส่งไปรษณีย์เขาคิดราคาค่าส่งเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ถ้าราคาหน้าร้านก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับนะ ตอนแรกผมว่าจะจัดส่งไปรษณีย์แต่ว่าพอดีมีธุระไปที่ร้านพอดีก็เลยลองไปดูครับ ก็หิ้วกันมาเลยฮะ <laughs> ไม่คิดอะไรมากฮะ ได้มาแล้วครับน้องเชอของเรา ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับนะชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ กันและกันนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดนะครับนะของส่งคอนเสิร์ตอะไรก็งดไปเลย ก็นะไปไหนมาไหนใส่แมสนะครับรักษาสุขภาพนะครับ เมื่อเราคุมโรคนี้ได้แล้วเราก็คงจะได้เที่ยวได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม วัคซีนจองคิวได้ก็รีบฉีดนะครับนะเพื่อสุขภาพของตัวเองนะจะได้ไม่ต้องเป็นเยอะนะครับผม ประมาณนี้ครับ ขอจบด้วยท่าน้องเชอหมุนมาพอดีเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ